นะครับ ไปอีกหนึ่งชุดนะครับพร้อมจะส่งลูกค้าสำหรับชุด ห้าสิบเจ็ด สี่วาล์วนะครับ ของนี้เป็นตัวเป็นตัว S นะครับ ตัว S เป็นตัว R นะครับใช้ด้วยกันได้ครับร้านช่างกุ้งก็ประกอบฝาเสร็จสรรพครับ แล้วก็หาอัตราส่วนเหมือนเดิมนะ หาอัตราส่วนประกอบฝาเสร็จสรรพนะครับ แล้วก็ เฟืองปิดแคมตั้งให้แล้วนะครับนี่ตั้งมงตั้งมาให้แล้วเฟืองปิดแคมให้แล้ว หลังวาล์วหายแล้วครับ อุปกรณ์ในฝาผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ประกอบเสร็จแล้วตั้งวาล์วเสร็จแล้วครับ แล้วก็ไอ้ที่แถมมาก็คือตัวอุดเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่มีก็จะแถมไปด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าคนนี้รอนานก็เกรงใจเขา ก็เสร็จสักทีนะครับนี่ครับ ตัวอุดเซ็นเซอร์ก็ แถมให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาผลิต ลูกค้าสั่งด้วยนะ ก็จัดการเปิด port ให้เรียบร้อยครับ เปิด port สำหรับซับลูกห้าเจ็ดนะ แล้วก็แป้นยกก็เปิดให้เรียบร้อยครับ แป้นยกใส่ได้สวยๆอย่างนี้เลยครับแป้นยกสำหรับสี่วาล์วนะ นี่ครับแป้นยกเนี่ย นี่ครับตำแหน่งของมันครับนี่นะสำหรับสี่วาล์วนะครับแป้นยกนะครับ ครับหาตำแหน่งก่อนนี่ตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะ นี่ครับตำแหน่งสี่วาล์วเปิด port สวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ที่ร้านก็จัดการแถมฝาปิดนะครับ ฝาปิดของปลาวาฬนะฝาปิดแคมนี้ครับ ถ้ามีถ้ามีก็แถมให้นะครับนี่ครับฝาปิด จัดการแถมให้ด้วยนะ แล้วก็ลูก ครับ ประเกนทองแดงประเกนตีเสื้อนี่แถมให้ครับ ฝาเป็นของ อาร์ จี นะ แล้วก็ลูกสูบครับ หลบสีวาล์วให้แล้ว ใส่แหวนให้เรียบร้อยครับร้านของผมใส่แหวนให้ลูกค้าบอกจัดให้ใส่แหวนให้ก็ใส่แหวนให้แล้วครับ แล้วก็ลูกสูบ เสื้อสูบเป็นปลอก ค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะครับนี่ปลอกหนาครับห่างประมาณเมตรครึ่งนะปลอกหนาๆอย่างนี้เลยครับ รับรองว่าใส่ได้ไม่แตกครับ พัฒนามาให้เรื่องปลอกหนานะ แล้วก็ ลูกสูบก็ไม่หลวมนะครับ นี่ครับ ไม่หลวมนะครับ ไม่หลวมนะโอเคครับ ก็ขอบคุณสินค้านะครับเฮ้ยขอบคุณที่สั่งสินค้านะ อาจจะช้าหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่างทำคนเดียวครับ แต่ได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ